ครับเราพบกันตอนบ่ายนะครับมาสรุปลักษณะอากาศเพราะตอนนี้ก็เริ่มหนาวเย็นขึ้นทุกทีแล้วนะครับ ภาพแรกเป็นภาพ visible นะครับใช้การ albedo หรือว่าการสะท้อนของแสงจากพื้นโลก นะครับ จากแสงจากดวงอาทิตย์สะท้อนมาที่พื้นโลกและสะท้อนไปที่กล้องดาวเทียมนะครับเราจะเห็นว่าเห็นไหมฮะ พื้นโปร่งเลยมองเห็นถึงดินเลยนะครับเพราะว่าความชื้นที่ลงมาเนี่ยแรงมากแต่ความหนาวเย็นลงมาแรงมากสามารถดูดความชื้นได้เกลี้ยงไปเลยนะครับทำให้เห็นลักษณะของประเทศไทยเนี่ยไร้เมฆเลยนะครับโดยเฉพาะเมฆฝนเนี่ยไม่มีเลยแม้แต่เมฆธรรมดาก็ไม่มีท้องฟ้าโปร่งแสงแดดที่ส่องถึงพื้นดินได้โดยตรงเลย ในตอน สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับ ทีนี้มาดู แผนที่ความกดอากาศนะครับ เราจะเห็นเส้นพันยี่สิบมันนี่เวลา สี่โมงเย็นหรือ สิบหกนาฬิกานะครับ อยู่ตรงประเทศ ลาวนะครับคือเข้าเวียดนามเข้าลาวแล้วแค่นี้ชิดเข้ามานะครับ เส้นพันสิบสองนี่ก็อยู่บริเวณใกล้ๆภาคใต้ตอนบนนะครับแต่ว่ามวลใหญ่เนี่ยเข้ามาตรงนี้แล้วแล้วก็แผ่รัศมีเข้ามาทำให้ตอนนี้หนาวเย็นนะโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ย ได้รับรายงานมาว่ามีอุณหภูมิ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด องศานี่อยู่ในโซนนี้เลยเนื่องว่าเนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่สูงด้วยนะครับดังนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงไปอีกนะครับ มาดูอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิอากาศตอนหกโมงเย็นวันนี้นะครับเราจะเห็นว่าสีฟ้าๆตัวนี้ก็คืออยู่ที่ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสเนี่ยเห็นไหมอยู่ตรงลาวเต็มๆส่วนประเทศไทยนี่ก็อยู่ที่เกณฑ์ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสตรงนี้นะครับ ส่วนตอนล่างลงมาก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอันนี้ที่ระดับน้ำทะเลปานกลางสูงประมาณสัก สอง เมตรนะครับแต่ว่าบนนี้พื้นดินของแถวภาคเหนือภาคอีสานนี่ก็อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณสักร้อยเมตรนะครับดังนั้นเนี่ยลักษณะความหนาวเย็นก็จะหนาวเย็นกว่าปกติ นะฮะจากค่านี้ลงไปนะครับคือหนาวกว่าปกตินะฮะ ทีนี้มาดูลมนะครับที่พัดปกคลุมทางประเทศไทยมีความชัดเจนว่าเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะความแรงเนี่ยอยู่ที่ทะเลจีนใต้ตอนล่าง นะครับ ส่วนอันนี้คือการเปรียบเทียบระหว่างค่าของความกดอากาศที่เทลงมาสะท้อนให้เห็นถึงอุณหภูมิอากาศจะเห็นว่าสีฟ้าคือมวลอากาศเย็นที่ไหลมาถึงประเทศ ลาวนะครับตอนบนเวลาตอนเย็นนี้ก็คือ สิบหกนาฬิกา และเส้นพันสิบสองอยู่ตรงนี้นะฮะตอนนี้ก็ทำให้หนาวเย็นแล้วเพราะว่าอุณหภูมิออกมานี้ก็คือ ทางภาคเหนือเนี่ย มีอุณหภูมิอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสหรือต่ำกว่านั้นเพราะว่านี่คือพื้นที่ที่วิเคราะห์ที่ระดับระนาบที่สองเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางแต่ถ้าสูงกว่านั้นก็จะต่ำกว่านี้ด้วยนะครับก็ทีนี้สีเขียวนี่ก็คืออยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาก็หนาวเย็นนะก็สอดคล้องกับความเป็นจริงค่อนข้างมากนะครับดังนั้นอันนี้คือตอน สิบหกนาฬิกาเย็นขนาดนี้เรามาดูต่อไปนะครับ ตอนเจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้นะครับ เส้นพันยี่สิบนี่เข้ามาถึงประเทศไทยแล้วนะครับทางภาคอีสานภาคเหนือ นั่นก็แสดงว่าพรุ่งนี้ความหนาวเย็นเห็นไหมฮะมีค่า สิบถึงสิบห้า เนี่ยหรือว่า ห้าถึงสิบ องศาเนี่ยภาคเหนือแน่ๆเลย ห้าถึงสิบ องศาเนี่ยต้องได้ภาคอีสานก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ภาคกลางนี่ก็อุณหภูมิจะต่ำลงมา ดังนั้นพรุ่งนี้ทางที่ดีก็ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวนะครับ เพราะว่าสุขภาพก็สำคัญ ก็คงจะต้องมีการ เตรียมเครื่องที่จะทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยจะออกไปทำงานนี่ก็คือ พก อะไรผ้าพันคอหรือว่าเสื้อกันหนาวมานะครับ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะครับพรุ่งนี้อาจจะไม่ต้องเปิดแอร์ทั้งวันนะครับ ต่อไปถ้าเป็นวันที่สิบเก้านะครับ ทุ่มหนึ่งของวันที่สิบเก้าคือพรุ่งนี้ ลักษณะของเส้นพันยี่สิบเนี่ยถอยแล้วนะครับ แต่ว่าไอ้ความแรงที่มันอัดลงมาก่อนหน้านี้คือโมเมนตัมที่มันลงมาแรงเฉื่อยเนี่ยมันยังคงอยู่ตัวต่อให้ตัวมันถอยเนี่ยความหนาวเย็นก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ ดังนั้นก็ยังเย็นค้างอยู่อีกสักวันสองวันนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เราจะต้องบอกเหตุกันว่าการหนาวเย็นนี้เกิดจากอะไร ไม่ใช่ว่าเกิดแบบฟุกๆหรือว่าเกิดจาก มหัศจรรย์นะครับ มันเป็นสิ่งที่มีเหตุและมีผลคือมีความกดอากาศสูงลงมา ซึ่งมวลอากาศ เย็นหรือว่าความกดอากาศสูงนี้ก็จะทำให้อุณหภูมิในลดต่ำลง แต่เมื่อถ้าเส้นพันยี่สิบหรือเส้นพันสิบสองถอยออกไปเนี่ย อุณหภูมิก็จะสูงเพิ่มขึ้น ซึ่งมีคนถามว่าจะเกิดหิมะตกไหมผมบอกได้เลยว่าไม่มีทางนะครับ เพราะการว่าหิมะจะตกได้เนี่ยลักษณะของอากาศที่ผิวพื้นจะต้องติดลบ คือต่ำกว่าศูนย์องศาอย่างเวลานานเป็นเป็นแรงเฉลี่ย ไม่ใช่มาวูบว่าว่าตอนนี้ต่ำเท่านี้แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเท่านั้นกวัดแกว่ง มันจะต้องต่ำแบบถาวรมันถึงจะเกิดหิมะนะครับ ดังนั้นก็โอกาสที่จะเกิดหิมะในประเทศไทยเนี่ยไม่มีนะครับ โอเคขอบคุณมากครับยังไงเจอกันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าถ้ายังมีเวลาอยู่เพราะพรุ่งนี้เป็นวันกีฬาของกรมอุตุนะครับ แต่ผมจะพยายามใช้เวลาในการที่จะทำเทปอันนี้ขึ้นมาอีก ขอบคุณมากครับ